สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สุขุสุขคนครับมื้อนี้ผมกะมารีวิวคือเก่าครับพี่น้องจากที่หายหน้าหายตาไปโดนครับมื้อนี้ก็ได้มารีวิวอีกคือเก่าครับพี่น้อง กะยังเฮ็ดออเดอร์รับงานคือเก่าครับผมรับงานตู้ลำโพงคือเก่าครับ ตัวนี้ผมกะสิมานำเสนอตู้ลำโพงครับเป็นตู้ bv สิบสองนิ้วครับผมนี่ครับกระทัดรัดครับสำหรับฟังในบ้านครับผมนี่สิเป็นด้านหน้าครับผมกะสิเป็นหูจับไม้ครับผมนี่ครับนี่จะเป็นด้านหลังครับผม ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผม ก็คือกันครับกับตู้สิบแปดนิ้วสิบห้านิ้วครับสูตร bv ครับผมนี่เป็นไม้นี่อัดตาภูเขาครับสิบห้ามิลครับผมตัวนี้เนาะ เดี๋ยวมาทางพีกันแล้วกันครับ อันนี้ก็เป็นไม้อัดตาภูเขาคือกันครับเป็นตู้เสียงกลางหนึ่งคูณหนึ่งครับผม นี่ครับก็สิมีโลโก้ ช่างโหน่งครับนี่ครับพร้อมด้วยเบอร์โทรครับผมก็สิเป็นตะแกรงปั๊มครับตัวนี้ครับพร้อมด้วยชุดแขวนครับผม นี่ครับเป็นชุดแขวน
จักจุดนี่
ลักษณะนี้ครับสามจุดครับผม จะเป็นหูจับเล็กแบบนี้ครับผมสวยงามครับสเปคอนก็สามทางครับผมนี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ แล้วก็หันมาเบื้องด้านนี้ครับผมนี่ก็เป็นเสียงกลางแบบธรรมดาครับตัวใหญ่ครับผมสิบห้านิ้วครับผม ก็เป็นสองคูณหนึ่งครับแบบธรรมดาครับใส่ขอบเหล็กธรรมดาครับผมลูกค้าสิเอาไป ตั้งเปิดในแนวนี้แหละครับได้ตั้งแบบนี้แหละครับ
มันสั่งจากใบนะ
ทั้งเหมือนกับสี่ใบครับผมตัวนี้ครับ แต่ตัวนี้ก็สองใบครับสิบห้านิ้วครับคือกันครับแต่เป็น แหลมไดเวอร์ครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวมาเบิ้งตู้เบสด้านนี้กันแล้วกันครับอันนี้สิเป็นตู้ W ครับผม นี่ครับสิเป็นด้านหลังครับผมทางนี้นะครับเป็นด้านหลังสเปคอนกลมครับผม เป็นหูจับไม้ครับพี่น้องลูกค้าเพื่อก็ได้สั่งสี่ใบครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวมาเบื้องด้านหน้าครับสวยงามครับผมหน้าตาของเขาก็เป็นแบบนี้ครับ หูล่มกับสองหูครับ ใส่ทอ พี วี ซี อย่างดีครับผม นี่ครับสวยงามครับ ผมมักจะมองนี่ละนี่พี่น้อง
ใส่ใส่
นี่ครับมองโค้งนี่ครับตัวนี้ก็สิใส่ตะแกรงคือกันเด้อพี่น้อง เป็นตู้เทอร์โบโอ้เป็นตู้ W ครับ W สิบแปดนิ้วครับผม
ขนาดเก้าสิบบ่ตัวนี้
เก้าสิบครับผมขนาดเก้าสิบครับตัวนี้ครับกาซิมี ตัวไม้ครับตามลูกค้าขอมาลูกค้าสั่งมาเพิ่นว่าให้เฮ็ดเมตรยี่ครับผมกะสิเฮ็ดให้ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งทางพี่ครับ นี่ก็เป็น พี วีครับผม
สุดยอดฮิต
ตู้ยอดฮิตในยุคนี้ช่วงนี้ครับผมกะพ่นสีบ่ทันแล้วครับ กะเหลือด้านบนกับ ด้านล่างครับผมกะยังบ่ทันแล้วเพราะว่าฟ้าครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนพ่นบ่ได้ครับอันนี้ก็เป็นตู้ผีเสื้อกระแทกหลังไว้เทสให้ลูกค้าฟังครับผม ผมโดยเสียงกลางหนึ่งคูณหนึ่งครับเป็นของสร้างเองครับผม ช่างโหน่งครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น ตู้ bv เป็นหูจับเล็กครับผมยังมาทันแล้วคือกันครับยังรอพ่นสีอีกครับ ยังมาทันเสร็จครับผม bv สิบแปดนิ้วไม่อัตราภูเขาครับขอบเล็กเรียบร้อยครับผม มาเบิ่งตัวนี้ครับ เป็น bv คือกันครับ นี่ครับสิบห้านิ้วครับผมตัวนี้ครับ ยังมาทันเหลียวคือกันครับฝนเมื่อวานนี่ครับฝนตก <laughs> แลนเก็บเป็นระวื่นเลยครับ ยังด้านหลังกับท่านได้พ่นคือกันครับตัวนี้ครับ โอ้ยยากครับยากนี่ครับ อ่าตัวนี้ก็สิเป็น ดับเบิลคือกันครับผมนี่ครับผมได้เจาะ หน้าลำโพงเรียบร้อยครับนี่ครับบักเอฟเลยครับ นี่ก็สิเป็น ฝาขางครับผมเจาะหูจับไว้เรียบร้อยครับผมสวยงามครับเป็นหูจับใหม่ครับผม นี่ก็เป็นอะไรชุดด้านในอยู่ด้านนี้ครับผมเตรียมประกอบครับผม ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับ ติดตามทางช่อง YouTube ช่างโหน่งรับทำตู้ลำโพงกลางแจ้งครับผม ก็ฝากติดตามนั่นเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าสิติดตามทาง เฟซช่างโหน่งก็ได้ครับปะติ้งโหน่งครับผมเฟซ หรือว่าสิติดตามทางไลฟ์สดก็ได้ครับผม สวยงามครับสีใบตัวนี้ก็ เดี๋ยวก็สิมีการ test ตัวใหม่เนาะครับเนาะแต่ตัวนี้บ่ได้ test ครับผม
ของลูกค้าบ่
ของลูกค้าครับเฮ็ดสีแล้วเรียบร้อยก็สิได้ส่งให้เพิ่นเลยครับ คัน ส่งให้เพิ่นแล้วก็จังใดก็สิให้เพิ่นไลฟ์สดส่งมาให้ครับผมก็สิได้
ฟังเสียง
มาฟังเสียงพร้อมๆกันครับผม แล้วสิมีตัวใหม่ครับเมดยี่ครับผมสิได้ test ให้ฟังอยู่แล้วครับ test อยู่นี่แหละครับอยู่โรงงานช่างโหน่งครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับฝากตอนเพียงเท่านี้ครับผมก็สวัสดีครับ